ย้อนกลับไปในสมัยบ้านเมืองยังสงบ ริมคลองในกรุงเทพ มีหญิงสาวชื่อนาค รูปร่างหน้าตาสะสวย เป็นที่รักของผู้คนในชุมชน แต่เธอแต่งงานกับชายหนุ่มชื่อมาก ทั้งสองใช้ชีวิตเรียบง่ายและมีความสุข เมื่อเวลาผ่านไป นางนาคตั้งครรภ์ แต่ในช่วงนั้นพ่อมากต้องไปเกณฑ์ทหาร ทิ้งให้นางนาคอยู่บ้านตามลำพัง ขณะที่ท้องแก่ใกล้คลอด แล้วเรื่องที่น่าเศร้าก็เกิดขึ้น นางนาคเสียชีวิตในขณะที่คลอดบุตรพร้อมลูกในท้อง เธอไม่ได้ไปเกิด วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ที่บ้าน รอคอยสามีกลับมา โดยที่ไม่รู้ตัวว่าเธอนั้นไม่ได้เป็นคนอีกต่อไปแล้ว เมื่อพ่อมากกลับมาจากการเป็นพลทหาร เขากลับมาพบนางนาคกับลูกปกติ เธอต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้ม และทุกอย่างก็ดูเหมือนเดิม ไม่มีใครพูดถึงเรื่องการตายของเธอ แต่ชาวบ้านที่รู้เรื่องพยายามเตือนพ่อมากว่าเมียของเจ้าตายไปเสียแล้ว เขาไม่เชื่อ ใครที่พูดก็ถูกเขาเมิน คนพวกนั้นแค่ใส่ร้ายเมียของเขา จนวันหนึ่ง ในขณะที่แม่นาคกำลังเก็บของที่ตกอยู่ใต้ถุนบ้าน พ่อมากเห็นว่าแขนของเธอยืดยาวผิดธรรมชาติ เขาตกใจสุดขีด และในที่สุดเขาก็รู้ความจริงว่าเมียที่อยู่กับเขานั้นคือผี พ่อมากหนีออกจากบ้านไปหลบที่วัดมหาบุตร ซึ่งเป็นเขตอภัยทานที่ผีไม่สามารถเข้าไปได้ แม่นาคเสียใจมากที่พ่อมากทิ้งเธอไป เธอจึงแสดงอิทธิฤทธิ์เฮี้ยนหลอกหลอนชาวบ้านที่พยายามแยกสามีออกจากเธอ ในเวลาต่อมาได้มีพระภิกษุผู้มีญาณแก่งกล้ามาช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณของแม่นาคให้กลับไปสู่สุคติ